นี่ครับแนะนำหาคนมึงมึงเจ้าเบิ่งคนเดียว อะไรนะ
ครับ
โอ้มีสาวด้วยนะ
เอามาขายของมีสาวๆครับถ้าสาวๆไม่มีไม่ขาย
อ๋อถ้าไม่มี
อย่าซื้อหรืออย่าดำอย่าอะไรก็ได้มีหลายแบบ
ยาเส้น อันนี้คือน้ำยาอะไรน่ะ
อันนี้
ปูน
ปู ปูครับ
ปูนนี่ครับแนะนำหาคนมึงมึงเจ้าเบิ่งคนเดียว เมื่อใดนี่แล้วก็มารับแบบว่า มาเฮ็ดหมากเด้ <laughs> น้ำหาบ่ครับ โอ้เก่าเดิมมนุษย์ต่างดาว โอ้ ซื้อหมากหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเอา
ซื้อหมากหน่อยครับ
ได้ครับผม
ขายยังไงครับนี่หมาก
5 ครั้ง10บาทครับผม
คุณครู ซื้อหมากห้าคำห้าคำเท่าไหร่นะ
ครับ 10 บาทครับ
อ๋อคำละ2 บาทเหรอ
ใช่ใช่ครั้งละ2 บาทครับ
แบบไหนคำหนึ่ง
นี่ก็ได้
อ๋อแล้วแต่จะอยากใส่อะไร
อยากไหน ครับผม อย่า
ปึ๊บอ๋อ
จะใส่อย่าซื้อหรืออย่าดำอย่าอะไรก็ได้มีหลายแบบ
ยาเส้น อันนี้คือน้ำยาอะไรน่ะ
อันนี้
ปูน
ปู ปูครับ
ปูน
ขายดีขายดีครับ
ขายดีมากใช่ไหม
ของเยอะมากครับ คนเดียวไม่ทำมันต้องทำสองคน
โอ้สุดยอดสุดยอดจริงมนุษย์ต่างดาวเนี่ยตามหาตั้งนาน
ไม่ซอ
มวยไม่ซ้อม มาแล้วครับตามหาตั้งนานกับคุณครู
วันนี้เราอยู่ประเทศ
เราอยู่ <laughs> เนี่ย
เจอจะ
ใส่อะไรในมนุษย์ต่างดาวใส่อะไรบ้างนะ
อันนี้เหรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปูน หมาก
น้ำยาเส้น
น้ำยาเส้นเนาะ น้ำอะไรเจน กาแฟ โอ้
ยาเส้นใช่ไหมเขาทำเป็นน้ำ
มวยไม่ซ้อมตามหาตั้งนานมนุษย์ต่างดาว
อันนี้น้ำอะไร น้ำผลไม้รวม
น้ำอะไร
น้ำผลไม้ใช่ใช่อันนี้น้ำผลไม้
น้ำผลไม้รวม โอ้
ผมก็อยากกินเหมือนกัน
เคี้ยวยังนะพี่หมดไปกี่คำแล้วเนี่ย
เออ20 บาทแล้ว
อันนี้20 บาทนะ
กินด้วยขายด้วย
อ๋ออันนี้
น้ำใจ
มาช่วยเขาแล้วแต่เขาจะเอาน้ำใจให้
ครับมาช่วยเขา ครับผม
โอ้ คนหลายเด้อคนหลายคนเรื่อยๆเด้อ โอ้มนุษย์ต่างดาว
อันนี้มีอ่ะเออนี่ไงเจ๊ตัวนี้เนี่ยร้านสองสามร้านเขาของเขา
โอเคโอเค ไปขายต่อ ควรเดี๋ยวเอาเงินให้เรากัน โอ้เป็นกระเพราอยู่นี่เนาะ เสียข่าวว่าเบิ่งได้พี่น้อง คนเรามนุษย์ต่างดาวโอ้ของ คำละ2 บาท นำหาบักโดนมวยบ่สอบ มนุษย์ต่างดาว อะไรนะ
ครับ
โอ้มีสาวด้วยนะ
เอามาขายของมีสาวๆครับถ้าสาวๆไม่มีไม่ขาย
อ๋อถ้าไม่มีสาวๆไม่มา
ไม่มา
โอ
ถ้ามีสาวๆน่ารักผมก็เลย
้รายการรายการ
มาขาย
รายการ
มันน่ารักครับ
ตัวนะโอเคไปแล้วมนุษย์ต่างดาว
ครับ ครับ
โอ้โทษทีครับ
ครับผม